เก็บจ้าเก็บ เห็ดดอกงามจ้ะ ดอกสวยมาก สวยมาก ดูสิ เห็ดเพิ่งออกเลยจ้ะ มันออกก่อนมันกะอัน มันออกก่อนมันกะอันนั้นเนาะ บ่มีฝนจ้ะ บ่มีฝน บ่มีน้ำ มันก็เลยขี้ร้าย เห็ดรอบนี้สวยจ้ะ โอ้ย นี่ รอบนี้ที่ขี้ร้ายนี่ แต่ว่าก็สิตกแต่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตกแต่งแล้วนะจ๊ะ โอ้ย สวย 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 จ้าจ้า เก็บจ้า ตัดขาแป๊บนึง เจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง ข้างหลังก็มีจ้ะ ข้างหลังจ้ะ ข้างหลังพุ้น บ่ได้ใส่ถุงมือหรอกพี่น้อง ใส่ถุงมือข่อยรำคาญจ้ะ ไม่ค่อยใส่ ก็เลยไม่ใส่ คนที่จกอีกเนาะแม่เอ้ย ตกอีกไหมเนี่ย โอ้ยแม่ อย่าหักต่อ อย่าหักอย่าแตกต่อจ้ะ เอาไปขายมันก็บ่งามเนาะ เอาไปขายก็บ่งามก็อยากอายเอาเงินอยู่เด้อ เฮ็ดบ่งามก็ได้ นี่ก็บ่เอาดอกเนี่ย มันเป็นเชื้อจ้ะ พุ้น โอ้ย แม่เอ้ย คืองามแต่พุ้น โอ้ย โอ้ย แตก แตก พี่แม่ แตกมาแม่ โอ้ย แม่พี่น้อง เห็ดมันอยู่ใต้หญ้าเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย อากาศมันเอาเนาะ อากาศเอาแบบนี้ก็ ฝนตกลงมาก็เลยแบบ ขึ้นในหญ้าสินะพี่น้อง ขึ้นในหญ้า ขึ้นในดิน นี่จ้ะ โอ้ย จ้ะ จ้ะ พี่น้องค่ะ ดอกนี้เลยจ้ะ โอ้ย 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 เปิดผอบพบนางโมรี สัว ปิดไว้จ้า โอ้ย เหยียบจะมีแม่เหยียบ เหยียบจะมีแม่เหยียบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยถือกล้องข่อยก็ พุ่น มันอยู่ในหญ้า มันเป็นตาน่ะนี่พี่น้องเอ้ย มันเป็นตาดีนะ มามื้อนี้นะ แต่มามื้อนั้น มันคือสิแบบ สองสามมื้อมาเน่าเลยจ้ะ เอาบ่ได้เลยจ้ะ เอาไม่ได้เลยนะคะ มันเน่าค่ะ มันอยู่ใต้มอสเนาะ มันอยู่ใต้มอส เช้านี้เอาลงจากรถรู้สึกว่าหนาวจ้ะ หนาว ลมเนาะ ลมฝน ลมฝน โอ้ย ไว้เก็บแม่จ้ะ โอ้ย แม่หักจนได้เห็นบ่นั่น โอ้ยเนาะ กันได้จ้ะ ต้องเก็บค่อยๆ จ้ะ บ่เก็บค่อยบ่ได้จ้ะ ขาหัก เพราะว่าเห็ดถืกน้ำมันพลอยเนาะ เอาแฮงบ่ได้เด้อจ้ะ โอเคนะจ้า ตักขาตักขา เห็นปะ จุ่มเดียวจ้ะ ตักขากันจ้า พี่น้อง เห็ดอันนี้ เห็ดหยังล่ะ เห็ดหนังไก่นี่พี่น้อง มาเนี่ย ข้อยสิเอาไปให้น่ะ ตาเราผัด ผัดใส่เสมอนะคะเนาะ แซ่บ เห็นไหมจ้ะ โอเคค่ะ